อันนี้มีภิกษุไป เจอพระสูตรพระเจ้าตำหนิตำหนิภิกษุที่ไป ชื่นชม สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเคยอ่านพระสูตรที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของอนุตตริยะหกประการ กับนุตตริยะหกประการการได้เห็นการได้ฟังการได้ศรัทธาการได้ศึกษาการได้บำรุงการได้ระลึกถึงในสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ประพฤติผิดซึ่งพระองค์ก็บอกว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานเพราะพระองค์ไม่ต้องการให้เราเข้าไปเสพคบกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้ได้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนี้เป็นภิกษุในธรรมวินัยเป็นปัจฉาสมณะของพระพุทธเจ้า เดินตามพระเจ้าเนี่ยเข้าไปบิณฑบาตแต่ไปเห็นนักบวช ลัทธิอื่นแล้วก็คิดในใจชื่นชมผู้เจ้ารู้ความคิดตำหนิว่าเธอเนี่ยยังนับว่าเป็น สมณะสักยะปุตติยะได้ไหม ก็คือเธอยังนับว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือเปล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้โยมต้องทราบว่าผู้เจ้าให้เรียกว่าสมณะสักยะปุตติยะ บุตรของสมณะในสักยะตระกูล แต่ไปคิดสรรเสริญสมณะเหล่าอื่นเนื้อความเป็นอย่างนี้ดูก่อนภัควะสมัยหนึ่งเราอยู่ที่นิคมแห่งชาวถูลูชื่อ อุตรกาในถูลูชนบท ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าเรานุ่งแล้วถือบาตรและจีวร มีโอรสเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะเป็นปัจฉาสมณะ เป็นพระผู้ที่เดินติดตามไปด้วยเข้าไปบิณฑบาตที่อุตรกานิคม นะสมัยนั้นมีอเจลกะคนหนึ่ง ชื่อโกรักขัตติยะ ประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่ากินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก ดูก่อนภัควะโอรสเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะ ได้เห็นแล้วจึงคิดว่าเขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง ครั้งนั้นเราได้ทราบความคิดในใจของโอรส เจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะด้วยใจแล้ว จึงกล่าวกับเขาว่าดูก่อนโมฆบุรุษกล่าวกับภิกษุลูกศิษย์ภิกษุที่เข้ามาบวชในธรรมวินัยนี่แหละที่เดินตามผู้เจ้าเนี่ยผู้เจ้าว่าเลยว่าเป็นโมฆบุรุษพระองค์บอกดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังจักปฏิญาณตนว่าเป็นสักยะบุตรอยู่หรือ นี่แค่คิดนะยังถูกตำหนิขนาดนี้นะแล้วก็ดูเรื่องของสาติเกวัตบุตร บอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดผู้เจ้าก็ ตำหนิเป็นโมฆะบุรุษเหมือนกัน เพราะผู้เจ้าไม่เคยสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนะสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์หมู่คณะสงฆ์เลยพิจารณากันว่าแล้วอย่างนี้ผู้ที่ไปทำเดรัจฉานวิชานะโอ้โหไม่หนักเข้าไปเลยนี่ขนาดแค่ชมสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะนี่ไปประพฤติวัดของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเลยนะ เพราะเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขา ที่พระเจ้าบอกว่า สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีบ้านเรือนการทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทยการทำพิธีในที่ปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือน นะการพ่นน้ำมนต์การบูชาเพลิงทำน้ำมนต์บูชาไฟทำพิธีในที่ปลูกเรือนนะการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนี่ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะ นี่สุนัขตะแค่คิดนะชมว่าโอ้ สมณะผู้เนี้ยที่ทำตัวเป็นแบบสุนัขอ่ะเดินด้วยข้อศอกหัวเข่าแล้วก็กินอาหารตามพื้นที่เขากองกองไว้สุนัขตะที่เป็นปัจฉาสมณะเขามองว่าเนี่ยคือพระอรหันต์ นะแสดงว่าเป็นพระบวชใหม่ไง ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะว่าโอ้พระอรหันต์รูปนี้ดีจังเนาะอ่าอย่างนี้พระเจ้ารู้ความคิดนะ <laughs> ตำหนิเนี่ย หันมาบอกแล้วเธอยังจะนับว่าเป็นสมณะสักยะปุติยะได้ไหมเนี่ย อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยมีในอริยวินัย ไปเรียนคัมภีร์เดรัจฉานวิชาเรียนคัมภีร์โลกายตนะพระเจ้าบอกว่าถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำของตถาคตเธอยังจะไปศึกษาคำคนอื่นอยู่ไหม เธอยังพอจะนับว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่เนี่ยโดนอีกเหมือนกันเห็นไหม จะไล่ออกจากภิกษุแล้วก็ปรับอาบัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้ไปไปศึกษาไปทำตรงนี้ทีนี้เราก็มองไปถึงผู้ที่ทำเดรัจฉานวิชา ดังนั้นผู้ที่ทำเดรัจฉานวิชานอกจากทั้งเรียนทั้งศึกษาทั้งนำเอามาปฏิบัติและนำเอามาเผยแผ่ โอ้ หนักไหมเนี่ย จะหนักกว่าแค่คิดนะหนักกว่าแค่พูดนะที่สาติพูดหนักกว่าที่ไปศึกษา นี่เอาหนังสือเข้ามานั่งอ่านนั่งศึกษานี่ยังโดนเลยนะเนี่ยนะอ่าศึกษาเดรัจฉานวิชาเออเดรัจฉานวิชาก็ทำกันยังไงเนาะใช่ไหม ยังถูกปรับอาบัติทุกกฎเลย ใช่ไหมอ่าแล้วยังถูกผู้เจ้าว่าพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือเปล่า อ่าก็อันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับภิกษุที่ทำเดรัจฉานวิชาทั้งหลายที่ประกอบซึ่งมิจฉาอาชีวะอ่าแล้วถูกใส่ชื่อซะสวยหรูเอาชื่อของผู้เจ้าไปปะด้วยอ่าเป็นพุทธาอะไรต่ออะไรโออนุภาพของพุทธนะคำสอนของผู้เจ้า เนี่ยพุทธบริษัทสับสนนะเพราะถูกทำโดย ลูกศิษย์พระเจ้าเอง ซึ่งต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตนะก็ไปปลุกเสกโยมดูซิว่านี่คือลักษณะที่พระเจ้ามองว่านี่คือมิจฉาอาชีวะกำลังหาเลี้ยงชีวิต ด้วยมิจฉาด้วยวิธีการที่ผิดเนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยโยมนั้นพระเจ้าเนี่ยมองลึกลงไปในจิตใจของภิกษุออกแล้วว่า มันมีกิเลสในเรื่องนี้แล้วก็บัญญัติห้ามไว้เป็นสัมปันนศีลาศีลสมบูรณ์ของพระ ห้ามพระเนี่ยไปทำ แล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างอุตส่าห์บอกหมดเลยนะการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนะการทำน้ำมนต์การทำพิธีในที่ปลูกเรือนการบวงสรวงการบนขอลาภผลต่อเทวดา การแก้บนการสอนมนต์กันผี มีแจกแจงไว้หมดเลยแต่ณวันนี้เราเอาเอ่อนอกจากเอาความรู้เอาพิธีกรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นขึ้นมาเป็นพิธีกรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งผู้เจ้าทั้งปฏิเสธทั้ง <laughs> บัญญัติเป็นศีลเป็นวินัยห้ามภิกษุทำนั้นถ้าอยู่ในครั้งพุทธกาลก็คงจะถูกตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษเหมือนกัน แล้วก็จะถูกบอกว่าเธอยังพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่นั้นตอนนี้เรามีลักษณะที่ เรามองว่าว่าเป็นภิกษุด้วยเครื่องแบบแค่นั้นเองเราไม่ได้มองถึงข้อประพฤติวัดปฏิบัติกายวาจาจิตนะที่พระเจ้าบอกว่าต้องมีศีลสิกขานะมีจิตสิกขาเหมือนกับภิกษุทั้งหลายนะปัญญาสิกขาก้อนหินนะก้อนหินธรรมดาเนี่ยนะใสๆหน่อยนะ แล้วเอามาใส่ยันเนี่ยนะมันหากินได้นะโยมเนี่ย ไอเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะ อ่ามันเป็นเรื่องทางโลกแต่ถามว่าหลุดพ้นได้ไหมมันไม่ได้แล้วได้ผลจริงไหมไม่ได้เพราะพระเจ้ามองว่าเป็นเดรัจฉานวิชาถ้ามันนี้มันได้จริงนะหลักกรรมที่พระเจ้าบัญญัติก็ผิดหมด แสดงว่าศาสดาเราบัญญัติเรื่องกรรมผิด นะผลของกรรมเกิดจากก้อนดินนี้บันดาลนะอ่าใช่ไหมและก้อนดินนี้เกิดจากอะไรเกิดจากเอามาปั้นเสร็จแล้วก็มีคนเข้าไปไล่มนนะมันตะมันตานะการไล่มน แบบของพราหมณ์ไตรเพศ แล้วก็อ้าวอย่างนี้เอากระโถนมาตั้งไล่มนไปนั่งไล่มนไล่มนกระโถนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอ้าวโยมเอาไปบูชาที่บ้าน ใช่ไหมอ่าแต่อันนี้มันถูกปั้นเป็นกระโถนดูไม่ดีนะต้องปั้นเป็นรูปอะไรสวยๆหน่อยใช่ไหมก็เลยดูดีขึ้นนะแล้วเอาไปบูชากันอย่างนี้ หรือไม่ก็เอาน้ำมาตั้งเอาน้ำมาเสร็จแล้วก็ไล่มนไป ไล่มนต์ไล่มนต์เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วโยมเอาไปกิน เอาไปอาบเอาไปดื่มอย่างเนี้ยมันสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมแสดงว่าน้ำบันดาลอะไรได้นะมันมีน้ำบันดาลใช่ไหม มันเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิข้อที่หนึ่งคืออะไรที่พระโสดาบันจะต้องละได้ กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลผู้เจ้าบัญญัติไว้อ้าวผู้เจ้าก็บัญญัติผิดสินะแล้วถามที่เขากำลังใช้ความเพียรนั่งทำอยู่เนี่ย เป็นบัญญัติของใครพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือเปล่าไม่ใช่ ผู้เจ้าไม่เคยบัญญัตินั้นจริงๆแล้วเขาต้องเอาชื่ออื่นมานะเขาต้องไปหาคนบัญญัติให้ได้ถ้าเขาหาคนบัญญัติไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องใช้คำว่านี้เป็นพิธีกรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น แต่ลูกศิษย์ผู้เจ้าขอทำหน่อยเออจะได้ชัดเจนไปใช่ไหมทายาทแห่งธรรมะของตถาคตขอเอ่อกระทำพิธีของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นอย่างนี้อ่านี่ก็วัดศรัทธาของญาติโยมนะคือเวลาประกาศต้องประกาศให้ชัดแต่ตอนนี้ไม่ประกาศไง คุมคุมเครือเครือแล้วแถมใส่ชื่อว่าเป็น พิธีกรรมของผู้เจ้านะเอาให้เครดิตข้อวัดของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นโดยเอาโลโก้ผู้เจ้าไปไปใช้ นะทำให้คนที่ไม่ได้ศึกษาเนี่ยเกิดความสับสนว่าเอ๊ะอะไรคือถูกต้องนี่คือปัญหานั้นหูดีตาดีกันหน่อยนะเราถึงพยายามให้หลักฐานข้อมูลที่เก่าที่สุดนะที่ถูกต้องที่สุดสืบทอดกันมา สองพัน กว่าปีนี่ก็เลยเป็นตัวอย่างให้ดูนี่แค่ไปชมยังโดนผู้เจ้าว่าขนาดนี้ นั่นแสดงว่าเราเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยพระในครั้งพุทธกาลก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ บวชเข้ามาเนี่ยโอ้เห็นคนประพฤตินะเดินบนหนามนอนบนหนามเป็นชีเปลือยก็ไปชมเขาโอ้นี่คือพระอรหันต์นะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคนในยุคนี้เราก็ยังอาจจะยังดีนิดนึงนะอาจจะพอแยกแยะได้นะ แต่ก่อนนี้เขาก็เห็นใครทำอะไรแปลกๆนี่ก็คือคงคือพระอรหันต์เลย ไม่รู้คุณธรรมที่ทำให้คนเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์แยกไม่ออกแยกไม่เป็นนั้นโยมพิจารณาดีๆนะอย่าไปมัว ว่าเอ๊ะสังคมเขาทำกันเราจะไม่ทำหรือเปล่า สวรรค์นรกนิพพานอยู่ที่โยมเองนะ สังคมมาช่วยให้โยมพ้นนรกไม่ได้นะ นั่นโยมพิจารณาดีๆนะ โยมจะจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิก็ตัวโยมเองนะเพราะนั้นโยมเกิดมาเนี่ยเจอคำสอนพระศาสดาแล้วไม่เอานี่คือช่วยไม่ได้นะโอกาสที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้เจอคำสอนพระศาสดามันก็ยากพอสมควรอยู่แล้วถ้าไม่ใช้โอกาสนี้ก็อันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะอืม นั้นอาตมาก็เพียงแต่แยกแยะให้พวกเราเห็นพวกเราทราบ ว่าอะไรคือสิ่งที่ศาสดาสอนอะไรคือสิ่งที่ศาสดาตำหนิไม่ได้สอนเอาไว้ดังนั้นมันเป็นการวัดความเลื่อมใสอย่างยิ่งนะความศรัทธาที่อย่างลงมั่นไหมในองค์ตถาคต พวกเรามีตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนไหมเลื่อมใสอย่างยิ่งนะถึงที่สุดโดยส่วนเดียวในตถาคตหรือเปล่า หรือยังถ้ายังโยมก็เป็นโสดาบันยังไม่ได้ เพราะว่าโยมยังเห็นว่าความรู้ของคนอื่นมีคุณค่าและความรู้ของคนอื่นนั้นเป็นหนทางหลุดพ้นได้ไหมไม่ได้โยมก็หลุดพ้นไม่ได้มันจะพ่วงต่อกัน เมื่อโยมศรัทธาผู้เจ้าไม่พอนั้น นะโยมก็จะไปเห็นความสำคัญคนอื่นและคนอื่นนั้นบัญญัติธรรมวินัยเพื่อให้หลุดพ้นได้ไหมมันไม่ได้โยมก็จะไม่ได้ไปด้วย นะนี่มันพ่วงกันอย่างนี้ ดังนั้นอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามันมีผลหมดนะ ศรัทธาอันดับแรกเลยโยมศรัทธาผิดก็ไปผิดเหมือนกัน พุทธเจ้าจึงบอกอนุตตริยะหกประการ เนี่ยได้เห็นสมณพราหมณ์ที่ประพฤติผิดนะมีความเห็นผิดเนี่ยไปเห็นอเจลกะเห็นนะคลานเป็นสุนัขนะประพฤติวัดแบบสุนัขกินอาหารตามพื้นเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดนะ แล้วดีไม่ไปฟังธรรมเขาอีกนะไอ้พวกนี้ก็สอนธรรมะนะแล้วมันจะเป็นธรรมะเพื่อการหลุดพ้นไหมเนี่ยเราไปชื่นชมก็โอ้สงสัยเป็นพระอรหันต์เนี่ยศรัทธาไหนขอฟังธรรมหน่อยสิการหลุดพ้นทำยังไงนิพพานเป็นยังไงเนี่ยพอดูอย่างนี้แล้วก็น่าสงสารคนที่ยังเข้าไปในพิธีปลุกเสกอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายนะโยม อ่าพุทธเจ้าถึงบอกว่าสมณะที่นำพามหาชนไปในทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมักผิดปฏิปทาผิดเนี่ย มันจะเกิดผลเสียต่อมหาชนเป็นจำนวนมาก คือไปอ้างแต่ว่ายังขาดเงินสร้างโบสถ์สร้างศาลา อาตมาว่ามันไม่จำเป็นยิ่งไปกว่าการสร้างสัมมาทิฏฐิให้กับมนุษย์โบสถ์วิหารมัน สอนอะไรเราไม่ได้หรอกโยมนะ ตัวธรรมะที่ถูกต้องเนี่ยมันสอนมนุษย์ให้พ้นจากความแก่เจ็บตายได้ และพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเกิดมาเพื่อสอนตรงนี้กับมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้มีโบสถ์เยอะๆนะมีศาลาเยอะๆพระเจ้าไม่เคยตรัสความเจริญของศาสนาว่าเป็นเพราะศาลาหรือโบสถ์เยอะแต่ความเจริญศาสนาอยู่ที่อะไรหนึ่ง บทพยัญชนะถูกต้องความหมายถูกอธิบายกันมาถูกมีนัยยะอันถูกต้องข้อที่สองตัวภิกษุต้องเป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่นอันที่สามเนี่ยภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาแม่บทต้องเป็นผู้ที่ขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไปอันที่สี่ ภิกษุที่เป็นเถระแล้วต้องไม่เป็นผู้นำในทางสามต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรม ต้องปรารภความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุกระทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี่คือความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมสี่ข้อ นัยยะอื่นมีไหมนัยยะอื่นมีนะผู้ที่ถ้ามีการเจริญสติปัฏฐานสี่นะ นี่เป็นเหตุให้พระสัทธรรมตั้งมั่น นัยยะอื่นมีไหมมีอีกนะธรรมะสองประการหนึ่งเป็นผู้ฉลาดในอายตนะสองเป็นผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปบาทนี่เท่าที่เห็นก็มีสามนัยยะแต่ไม่เคยบอกว่าถ้ามีเอ่อถ้ามีวิหารมากๆ เจดีย์มากๆนะโบสถ์มากๆแล้วจะทำให้พระสัทธรรมตั้งมั่นไม่มีบัญญัตินั่นคือเราไปคิดเอาเอง เราไปสร้างสัญลักษณ์บอกเนี่ยถ้าสัญลักษณ์มากๆแล้วจะเยอะ อาตมาว่าถ้านำเงินที่สร้างโบสถ์วิหารต่างๆเนี่ยมาทำบทเป็นชนะให้มันแพร่หลายอาตมาว่านั่นคือการสร้างความเจริญพระสัทธรรมในข้อที่หนึ่งตรงตามความเห็นของพระตถาคตคิดอะไรก็ตามต้องเดินตามตถาคต พระองค์บอกศาสนาเจริญเจริญอย่างไรกลับไปดูผู้เจ้าพูดว่าอย่างไรและทำให้ตรงตามนั้น <laughs> อย่าบิดเบี้ยวแค่นั้นเอง นะวันนี้เราชอบคิดเองนะคิดเองเออเองเสร็จเลยใช้ภูมิปัญญาของ เราผู้ไม่ได้เป็นสัพพัญญูอ่าอันนี้น่าเสียดายอ่าก็ให้ดูเรื่องผิดๆแล้วก็เอามาเป็นราคาค่างวดกันก้อนหินมันจะปกป้องอะไรเราได้เนาะเพราะก้อนหินก้อนดินอ่าก็ยังไปเชื่อกันอยู่ได้ว่า ถ้าแขวนก้อนดินอันนี้แล้วเนี่ยรอดตายแน่เลยนะไป รบทัพจับศึกก็คิดว่ามีก้อนดินนี้แล้วเนี่ยจะรอด พระที่ไปทำให้ก็ ใส่มิจฉาทิฏฐิให้กับเขาไปอีกว่าอ่ะเอาก้อนดินนะวิเศษนี้ไปนะ <laughs> แล้วจะทำให้รอดจากการถูกยิงนะถูกฆ่าถูกแทงฟัน แทนที่จะสอนสัมมาทิฏฐิกันเนาะก็เตือนสติทั้งผู้ทำแล้วก็ผู้รับการกระทำนะว่ากำลังจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิทั้งคู่ ตามความเห็นของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะผู้เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องในโลกก็ขอให้เขามีมีหิริมีโอตตัปปะ ในในพระผู้มีพระภาคเจ้าเนาะ ถ้าเขามีความละอาย แล้วก็ความเกรงกลัวเคารพในพระองค์มาเชื่อว่าณวันหนึ่งก็ต้องคิดได้ก็ต้องคิดว่าเออเออเราไม่ไม่น่าสอนคนให้อยู่กับมิจฉาทิฏฐินะต้องให้เขามีที่พึ่งที่ถูกต้องที่พึ่งถูกต้องคืออะไรพระเจ้าบอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ต้องพึ่งตนแล้วก็พึ่งธรรมะพึ่งตนพึ่งธรรมทำอย่างไร พระองค์ก็ให้เราเจริญสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายนะเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม พระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติ อานาปานสตินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละอานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ นะยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดนั้นผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยเอาจิตมาระลึกรู้ลมหายใจบ่อยๆลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอย่างเนี้ยได้นิพพานแน่นอนไม่น่าเชื่อนะ อ่าเราเราคิดเราตื้นๆก็คงจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอเราฟังผู้เจ้าไปปฏิบัติไปฟังไปทำไปโอ้ ท่านมีเหตุผลเนาะ ไม่งั้นท่านไม่แนะนำให้เราทำอย่างนี้แล้วพระองค์ก็อธิบายไว้อย่างละเอียดว่ามันหลุดยังไงมันไปยังไงจากการรู้ลมหายใจเข้าออกธรรมดานี่แหละ เราจะเห็นจิตที่เคลื่อนออก เคลื่อนออกไป มันเคลื่อนไปในอะไรมันเคลื่อนไปในสี่ธาตุ จิตถ้าไม่รู้ลมมันก็หลุดไปคิดอดีตบ้างนะไปคิดปรุงแต่งอนาคตบ้างไปรู้สุขทุกข์บ้างกลับมาลมหายใจบ้างมันจะวนอยู่สี่ธาตุนี้ ใครเห็นตรงนี้นี่โสดาบันนะ เห็นเรื่องง่ายๆอย่างนี้เห็นเรื่องของตัวเราเนี่ย พุทธเจ้าบอกโสดาบันเนี่ยจะเห็นว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุ และพระองค์ก็บัญญัติสี่ธาตุนี้ว่าเป็นวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณนี่เป็นอสาธารณญาณญาณคือความรู้ที่ไม่มีในคนทั่วไป นอกจากคนที่มาเจริญสติปัฏฐานสี่ ดูจิตของตัวเองว่าจิตทำงานอย่างไรอย่างนี้ จริงๆแล้วการรู้การเห็นตรงนี้มีอีกเยอะมากเลยโยมจะเห็นการที่จิตเนี่ยมีการเปลี่ยน จิตที่เปลี่ยนเรื่อยๆพระเจ้าก็เห็นทำไมจิตท่านเปลี่ยนเปลี่ยน ท่านนั่งสังเกตเป็นนานๆจิตก็ยังเป็นอย่างนี้ไปตลอด พระเจ้าก็บัญญัติว่าจิตเป็นอนิจจัง นะเปลี่ยนตลอดไม่เที่ยง สิ่งใดเป็นอนิจจังสิ่งนั้นจะเป็นอะไร เป็นทุกขังด้วย อนิจเจทุกขสัญญา สิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นทุกข์คือแตกสลาย สิ่งที่แตกสลายเรียกว่าอะไร อนัตตา ตัวตนมันมีชั่วคราวเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็หายไปเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็หายไป พระองค์จึงบอกว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงเห็นนะ ชัดเจนสิ่งเหล่านี้เปลี่ยน เมื่อไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกข์จึงบอกรูปเป็นทุกข์เวทนาเป็นทุกข์สัญญาเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์ วิญญาณเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์พระองค์บอกสิ่งนั้นเป็นอนัตตา จึงบอกว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตา สังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาเห็นนะ ต้องทราบว่าวิญญาณจิตใจอันเดียวกัน นะ ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนนั้นให้เราเข้าใจตรงนี้ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาเพราะขันธ์ห้ามีการเกิด มีการแปรเปลี่ยนและมีการดับ นะ